ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนือ้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องผ่อนคลายให้สบายสบายขยับเนือ้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ้าปรับท่าน,นั่งให้ถูกส่วน ไอเลือดลมในตัวเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทำใจให้เบิกบ,บานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนมนมที่โสนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเนี่ยจ้ะ ให้ใจของเราเน่ยไปหยุดนิ่งๆนุน่มๆอ,อยู่ที่โศว์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะเราจะได้ทำกิจของพระอริยเจ้าคือกิจที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยท่านทำอย่างนี้ ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจา้าทุกพระองค์นับอสงไ์ยพระองค์ไม่ท้วนที่ท่านนับกันทัริินิพานนานมาแล้วนะและอารหันต์ทั้งหลายท่านกระทำกิจอย่างนีนะ้และใจของท่านกำมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ นิ่งอย่างเดียวตั้งแต่ก่อนบรรลุมรรคผลนิพพานกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็นิ่งอยู่อย่างเดียวในตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะเพยายาราะฉะนั้นศูนย์กลา,างกายฐานที่เจดนี้เนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก มากกว่าตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นในโลกแม้ความเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิพระนั้ให้ลู้ทุกคนรวมใจมาหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะติดศูนกลางกายฐานที่เจ็ดชีวิตของเราก็จะได้สมความปรารถนา สิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนานั้นหรือสัตว์ประสททั้งหลายปรารถนาก็คือเข้าถึงความสุขที่แท้จริงดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจตรัสเอาไว้สุขกามมานิภูตานิสัตว์โลกทั้งหลายล้วนปรารถนาความสุขที่แท้จริงทั้งสิ้น แต่ความสุขทแท้จริงนั่นแหะเราจะต้องรู้ว่าอยู่ที่ตรงไหนจึงจะได้สแสวงหาที่ถูกต้องที่จะทำให้ความปรารถนาของเราสำเร็จเป็นอัศจรรย์เพราะฉะนั้นการที่ลูกทุกคนได้รู้จักปฏิตั้งแห่งความสุขสมบังในชีวิตนั้น อ่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยจึงถือว่ามีบุญบารมีมากที่ได้สั่งสมกันมานับพบนับชาไปทัดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ในช่วงที่เรายังพอมีเลี่ยวมีแรงเนี่ยตัองหาให้พบาให้เจอ เข้าถึงให้ได้ใจหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จเดีกหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวไว้ให้ยุดเป็นตัวสำเร็จคือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดต,ตรงนี้แหละนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกจากนี้เนี่ย ให้ใจนิ่งๆน,นุ่มนมอย่างเบาๆสบายๆใจใสใจใจเย็นๆพอถูกส่วนคือเราทำถูกวิธีแล้วเนี่ยใจก็จะปรับลง จนกระทั่งถูกส่วนถูกส่วนก็จะตกสูยนเข้าไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูงหรือเคลื่อนลงไปข้างในหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียดพอถูกส่วนก็ตกศูนย์ แล้วก็จะมีดวงทารรลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรลูกที่จะในแล้วไม่มีตำหนิเลยอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวบันบิน อย่างใหญ่กว่านาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันจะลอยขึ้นมาบาังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ทำดวงนี้เรียกว่าปฐมมมัก หรือดงธรรม,มานุปัสสนาสถิปทานเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นซึ่งเป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพานไปถึงบรมมสุขที่ไม่มีประมานคืออายตนานิพาน สมดังคำพระสัมมาสัมพุทเจ้าลงเคยกล่าวไว้นิพพานนังประมงสุขขังนิพพานเป็นบรรมมสุขต้องในสุขแรกสักก่อนที่เกิดจากใจหยุดนิ่งตกโสนก็ไปสู่ภายในแล้ะทำดวงนี้ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆนั่งกล่าวแล้วนี่นะจ๊ะ ใสยอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนกระจกใสๆบ้างเหมือนเพชรใสๆที่ต้องแสงบ้างหรือใสเกินความใสใดๆใ,ในโลก จภารากฏเกิดขึ้นมาเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่มาพร้อมกับความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอทางโลกที่เราเคยคิดว่านั่นคือความสุขซึ่งถ้าม,มาเทียบกันแล้วทางโลกก็แค่ความเพลิน ให้มันเพลินๆหมดเวลาของชีวิตไปวันๆมีเพลินกับเพลียนั่นแหละแต่ดวงทรรมที่เกิดขึ้นมานี่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์แล้วก็ความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเรานี้มีหนทางไปสู่อายตนะนิพพานหรือมีหนทางที่เข้าถึงความสุขเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวได้ความรู้แจ้งนี้ก็จะเกิดขึ้น จากการเห็นแจ้งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วนะใจให,หยุดนิ่งตรงนี้และสำคัญทีเดียวจะดึงโดดให้เราอยากหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆนิ่งอยู่ตรงกลางดวงใส พอถูกส่วนก็จะขยายออกไปเองจุดกลางดวงใสๆก็จะกลายเป็นดวงใหม่เรียกว่าดวงศีลพอใจเราหยุดในกลางดวงศีลกลัก่นจนกระทั่งธาตุในใจเราบริสุทธิ์ พิ่มขึ้นก็จะเข้าถึงดวงสมาธิไปหยุดหนึ่งกลางดวงสมาธิก็จะเข้าถึงดวงปัญญามันจะเป็นดวงธร,รทำซ้อนๆกันอยู่ยดอยู่นในกลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติอยู่ในกลางดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณ,ณัตสัะ ชุดหนึ่งก็มีหกดวงมันซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชั้นชั้นเข้าไปเรื่อยๆใจของเราต้องหยุดนิ่งแน่นเข้าไปเรื่อยๆนุๆ่มๆแล้วก็จะเชื่อมเข้าไปถึงกายภายในคือกายมนุษย์ละเอียด หรือในหนึ่งเรียกว่ากายฝันคือกายที่เรานอนหลับเราเออกไปทำหน้าที่ฝันคือเห็นตัวเองเอกไปทำหน้าที่ฝันแล้วก็กลับมารายงานกายหยาบจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างต่างเหล่านั้น อติจะอยู่ตรงนี้ตรงกลางกายมนุษย์ละเอียดและกลางกายมนุษย์หยาบเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียดเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆกับกายมนุษย์หยาบแต่สดใสกว่าในอริยบทสมาธิอีกในหนึ่งเรียกว่ากายไปเกิดมาเกิด ถ้าหมดอายุขายก็กายนี้แหละออกไปทำหน้าที่แสวงหาที่เกิดใหม่กายนี้อยู่ในกลางตัวของเราเป็นชีวิตที่ละเอียดลึกกว้าไอีกชั้นหนึ่งซึ่งเชื่อมในธรรมทั้งหกดวงนั่นแหละเชื่อมต่อกัน สงกามนุษย์ละเอียดภายในเมื่อเราเขา้าสงกามนุษย์ละเอียดภายในแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจชีวิตเพิ่มขึ้นว่าความจริงแล้วกายมนุษย์อย่าภายนอกนั้นที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวของเราเนี่ยเป็นแค่เปลือกภายนอก เหมือนเสื้อผ้าผ่านเรือนที่อย่อศัยของกายมนุษย์ละเอียดยังมีชีวิตที่แท้จริงที่อยู่ภายในที่ประเสริฐเลิศกว่าภายนอกอีกเยอะแต่เราไม่เคยเรียนรู้เลยนะ จนกระทั่งใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละกายก็จะถูกถอดเป็นชั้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 นแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไปถึงกายที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงตัวเราเป็นกายเดิมของเรา ที่เรียกว่าอัตตาเป็นตัวจริงกายดั้งเดิมตัวจริงจะต้องมีแต่ความสุขที่เป็นอมตะสุขอย่างเดียวนะีไม่มีทุกข์จือเลยแล้วก็ไม่มีคิดอย่างอื่นเลยที่จะต้องทำนิ่งอย่างเดียวในอริยบทสมุทิ แล้วชีวิตก็จะสมบูรณ์เต็มเปี่ยมไม่มีความรู้สึกว่าพล่องหรือขาดแคลนอะไรเลยมีแต่สุขล้นๆอย่างยั่งยืนีเดียวเรียกว่ากายทำกายดั้งเดิมนี่จะสวยงามมากสวยงามกว่ามนุษย ่าเทวดาความกายปลมควาอรูปปลมจะสวยงามมีเกตด,ดอกบัวตูมไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดีเหยาวันจามกระม,มม่อมผนบันะเสียนที่ เรียงลายเส้นประศกเส้นผมที่กดเพียนเป็นทักษิณนนาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละอยู่บนพระวรกา,ายที่สวยงามคือกายอันประเสริฐอันเลิศกว่าทุกๆกกายเป็นชีวิตที่ประเสริฐในอริยบทสมาธิ ไม่ยืนไม่เดินไม่นอนนั่งอย่างเดียวแต่มีความสมบูรณ์ในทุกๆอย่างแตกต่างจากกายมนุษย์เนที่ต้องมีอริยบทต่างๆแราะมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ต้องเปยนอริยบทมีกิจที่จะต้องทำอย่างอื่นอีกเยอะ แต่พอเึงกายทำแล้วคิดอย่างอื่นไม่มีนอกจากหยุดนิ่งเข้าไปเรื่อยๆนิ่งอย่างเดียวนิ่งในนิ่งเข้าไปอย่างเดียวไปเรื่อยๆเลยเป็นกายสมบูรไม่ได้ทำมาจากกุมีญาทัทสนะคือมียงดวงตาที่ มีการเห็นที่แตกต่างจากการเห็นของมนุษย์ของทเทวดาพรหมรุปภม์คือจะเห็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเห็นได้รอบตัวโดยนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องไปหันซ้ายหันขวาก้มเงยอะไรต่างๆเหล่านั้น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่นเรียกว่ายานทัศนะมีทั้งจกักุญานปัญญาวิชาแสงสว่างมีความพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้วิชาที่แท้จริงคือวิชาสามวิชาแปดประกายเป็นต้น ตทางวิชาแรกคือปุเพนิวาสานุสยยานศึกษาเรียนรู้การเวียนว่ายแต่เกิดของตนเองการระลึกชาติโอนหลังมิชาทิสสองยุตตุพภพัตยานการเวียนว่ายแต่เกิดสรรพสัตว์พบภูมิต,ต่างๆของสรรพสัตว์ทั้งหลาย แลววิชาที่3คือการขัดจัดกิเลสอาสวะ์ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรม,มานของชีวิตความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตความลับของชีวิตของตัวเองของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งหลางย กระจัดกิเลสที่พยา,ยามมเขาบังคับปัญชายอยู่ให้เวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสามอย่างผู้ไม่รู้จังแต่ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยกระทั่งแม้รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงนจะหลุดลอดพ้นจาก ความทุกข์ปดบังเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเ,เอาความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นมาบังคับปัญญาในชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ก็ส,สัมมาสุจ้าบังเกิดขึ้นมานับอสงไขยพระองค์ไม่ท้วนแล้วเนี่ย สี่ขบล,ลุมกผลนิพพานตามคำรรถึงสอนของพระสมมัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็พ้นไม่ได้เยอะแต่ยังเหลือตกทอดมาถึงยุคของพวกเราอยู่ก็แปลว,ว่าเรื่องกิเลสอาสวะไม่ใหญ่เรื่องธรรมดาเลยเป็นเรื่องลึกซึ้งนักสัมมาสมมัมพุทธเจ้าพระองค์แรกที่บังเกิดขึ้น มันนานมากแต่สัตว์โลกก็ยังมีเหลืออยู่ก็ตั้งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยในนวิชาที่สามนี้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมาดาซึ่งจะเรียนรู้ได้เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัวดังนั้นเน่ยลูกทุกคนก็ต้องให้ความเอาใจใส่นะจ๊ะ ไอ้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากๆว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องทำควบคู่กันไปกับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเรือหัดเรื่อบันไปจิตก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียว เวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกเนอะให้แทงใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดประคองใจให้หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็น จะประคองใจโดยบริกรรมภาวนาสมารหังไปด้วยก็ได้จะประคองใจโดยการประกอบบริกรรมอนิม,ม,นมิตรเป็นดวงใสใสหรือองค์พระใสใสไปด้วยก็ได้นะจ๊ะหรืออยากจะหยุดใจนิ่งอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่จริตอัยาศัยของแต่ละท่าน ที่แตกต่างกันไปเพรานั้นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ